สวัสดีค่ะทุกท่าน รายงานสดจากหน้าแปลงที่ดินนะคะ ติดถนนปทสามศูนย์หนึ่งสองนะคะ เลียบคลองสิบสามนะคะ ธัญบุรีปทุมธานีนะคะ ตอนนี้นะคะตุ๊กอยู่หน้าแปลงที่ดินที่เราประกาศขายนะคะ แปลงนี้นะคะเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ เสนอขายตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งไร่ สามล้านสี่แสนบาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินนะคะ ติดถนนปทสามศูนย์หนึ่งสองนะคะ เส้นเลียบคลองสิบสามนะคะ อยู่ใกล้กับวิทยาลัยเทคนิคธัญบุรีนะคะ ปทุมธานีค่ะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ประมาณกิโลครึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆหน้าแปลงที่ดินนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ นัดชมที่ดินได้นะคะ เนี่ยค่ะ โฉนดพร้อมโอนค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อขอเยี่ยมชมที่ดินนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆหน้าแปลงที่ดินนะคะ คลองสิบสามนะคะ แหล่งน้ำมีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้นะคะเป็นช่วงวันหยุดนะคะ ก็จะมี ประชาชนนะคะ เข้ามาตกปลาหาปลาริมน้ำกันเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สนใจนัดชมที่ดินได้เลยนะคะ แปลงนี้อยู่ติดถนนลาดยางเลยนะคะ สามารถทำธุรกิจได้สร้างที่พักอาศัยได้นะคะ อยู่ใกล้ แหล่งความเจริญค่ะ สนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ